นี่พี่น้อง น้ำฝนตกครับ ตกเบิดมือเบิดคืนเลย ไหลจวกจวกเลยล้นทีบล้นแดน สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ พยายามลอบครับผม ตรงนี้ครับ แต่เก่าน้ำบ่มีครับฝนตกแห้งครับผม น้ำล้นทีบล้นแดนอีกแล้ว คุณนะครับ มาอีกแล้ว รู้ว่าสิมีโตมีแต้มบ่มันตรงนี้ รอ คู่ข้างล่างครับผม โอ้ ขวดน้ำผ้ามันลอยครับผม เอา ปลาพี่น้องปลา โคโคโค โอ้ สิหลายมือแล้วครับผมบ่ได้มานี่ มันบ่เข้าครับก็เลยบ่มา นี่ฝนเห็นฝนตกก็เลยมาลองเบิ่งครับผม เอาเสย แต้มแรก เอาใส่ละพี่น้องบ้านนี่ แน่น้ำพุ่นนะ โอ้ ท่วมพริกท่วมแดน ไปใส่เสร็จละบาด ขอเก็บปลาก่อนครับผม ใส่งามๆครับอ้วนขนาดนี้เลยครับพี่น้อง จับปลาไม่เคยอยู่เคียครับผม นะครับผม อ้วนตึ๊บเลยครับ มีแต้มแล้วครับ ฝนมันตกแห้งครับผมเบิดมือเบิดคืนครับผม ครับผม แต้มแรกครับ น้ำไหลแห้งพี่น้อง ตะกี้ผมมาอันบ่นั้น อันนี้เพียงหัวเข่าครับผม ท่วมฮอดหัวเข่าครับ ว่าสิเก็บสิกู้แล้วละรอบก็ได้มันหัวเข่าแล้วครับ อันนี้ก็จัก จังไดจักอยู่ไส น้ำท่วมปอดปอด มีอยู่บ่ มีครับน้ำไหลครับ ไปทีมันนี่แหละครับผม มันลงเร็วครับผมน้ำจังน้อยมันก็ลง โอ้ เปียกหมดแล้วครับผม ไปครับผม มีตัวมีแต้มยังไงก็จังติดท้ายให้เบิ่งนะครับ เห็นนะ น้ำ เกือบถึงเอวครับน้ำก็ได้ ลอยอองลองเลย รอบ บ่มีครับผม เห็นแนวใด น้ำมันไหลครับ มันลงเร็วครับผมมือเดียวมันก็ลงน้ำมันไหลแห้งครับผม มันเป็นคลอง เหลืออยู่สามหลังครับผม ไปครับ มิ่มพี่น้อง โอ้ใหญ่นึงครับ หัวน้ำใหญ่ครับ เมื่อนั้นผมตีอยู่หันครับผม ตีอยู่นี่ ต้นไม้นี่ครับห้างน้อยๆงามๆครับผม นี่อีกห้างหนึ่งครับผม บ่ตีแล้วครับเหมือนนี้ ฝนตกลิ้นครับ ฝนตกลิ้นอันตรายครับผมมันแดดก่อนยังมาตีครับผม ไปครับ หลังหนึ่งนั่นนี่ครับผม ตีมิมผมสังเกตเบิ่งแล้วครับมือได้ คึมคึมมือได้ฝนตกลิ้นนี่ ตอดเป็นตอดครับพี่น้อง มันดีบ่ออกจากห้างหรือจังไดตอดอีหลีครับกันมือได้ ฝนตก คึมคึมนี่ครับ ใช่เลยพี่น้อง รอบ จม บ่มีครับผม ลอยองค์ลงไว้รอบก็ได้ พวกเขาแล้ว ว้าย ไปครับผม ตกคักตกเนี่ยครับได้ตกก็ได้ หลังอยู่หันก็ไปยามแล้วก็บ่ติดครับผมบ่มี บ่ได้ถ่ายครับผม เหลือหลังสุดท้ายอยู่นี่แหล้วครับผม เห็นไหม ปากงงเพ้ออยู่ครับ โอ้ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับบ่มีแดดครับผมมื้อนี้ ฝนล้วนๆเลย จากเอื้อคือเวอร์อยู่ ปวดผ้าลอยครับผม บ่มีครับผม โอ้ ที่มื้อนี้แล้วครับ จักสิเฮ็ดจั่งใด น้ำมันหลายครับ แต้มเดียวครับผม แต้มเดียวพอได้ป่นได้แกงครับผม นี่ครับ หัวบาดเบิดบ่ได้มายามหลายมือครับ ไปครับผมกลับบ้านครับผม เปียก ซ้ำนี้นะครับผม ก็ได้ให้พี่ได้น้องได้เบิ่ง ก็ได้คุยน้ำพี่กับน้องก็ได้ไปเยี่ยมบ้านให้กันครับ หากินหมานก็มีบ่หมานก็มีครับผม กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามรับชมครับผม ฝนตก เบิดมือแน่นอนเลยครับมื้อนี้ ไปครับผมกลับบ้าน เปียกว่ามันหมาตกน้ำครับ